สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนฮะเห็นข้างหลังผมหรือเปล่าครับ นี่ครับกระรอกนะฮะ กลับมาเดินที่สวนได้แล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ใช่แล้วครับทุกคน <laughs> เราจะมาทดสอบนะฮะว่าเจ้ากระรอกเนี่ยมันยังก๊อปปี้เมล็ดได้อยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะโดนเกมแก้ไปแล้วนะฮะซึ่ง เออแก้ตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่กลับมาเดินได้ละนะอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวเราวางเจ้ากระรอกทั้งหมดที่ผมมี ทั้งหมดกี่ตัว ผมมีแค่นี้ เพราะว่ามันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ผมมีอยู่ เอ่อ ห้าตัวนะครับอ่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะซึ่ง อยากจะบอกว่านะฮะเจ้ากระรอกตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ที่เปลี่ยนไปนะฮะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเปลี่ยนนะฮะแต่ที่เปลี่ยนก็คือนี่เลยฮะ ความสามารถเขาเปลี่ยนไปแล้วนะฮะถ้าเกิดว่ามีภาพอันเก่านะฮะเออภาพเก่าก็จะเห็นความสามารถเขามันจะเกี่ยวกับการเก็บเมล็ดเนาะเปอร์เซ็นต์มันจะแบบ ลิบหลี่อะน้อยเนาะแต่ตอนนี้นะครับเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วความสามารถของเขานะฮะเปลี่ยนจากการ ที่เราวางและไม่เสียเมล็ดนะฮะ กลายเป็น <laughs> การที่เราใช้ครีมนะฮะหรือว่าเนี่ย Reclamber เนี่ยนะอ่า Reclamber ผมก็นั่งฟาร์มไปซะนานเลยนะครับเพราะว่า โอ้โหนานมากนะกว่าเกมจะแก้กว่ากระรอกจะใช้งานได้ผมก็ฟาร์มรอว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลับมาแจ็คพอตอีกไหมฟาร์มไว้เจ็ดร้อยอัน นี่ฮะพอตอนนี้กลับมาเดินได้ปกติสิ่งที่ได้คือ ถ้าเกิดว่าเรา เก็บโดยใช้ครีมเนี่ยมีโอกาสที่เราจะไม่เสียครีมในการเก็บซึ่ง เอามาเพื่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะทดสอบให้ทุกคนดูกันละกันนะครับเพื่อที่จะแบบ เฮ้ยเหมือนมันยังมีบั๊กอะไรอยู่หรือเปล่านะฮะอันดับแรกนะฮะคือ เราจะต้องวางเนาะแล้วตัวกระรอกมันจะขึ้นว่าเอ้ยไม่เสียเมล็ดนะแต่นี่ฮะผมวาง candy ให้ดูเลยนะเออ candy เนี่ยคนอาจจะมองว่าอุ้ย Bone Blossom นะฮะ Bone Blossom ยังไง Bone Blossom แพงกว่าคือส่วนตัวผมมองว่า มันแพงกว่าก็ก็จริงแต่ตอนนี้คือมัน rare ผมใช้คำว่า rare ดีกว่านะฮะแล้วข้อดีของ candy นะฮะข้อดีของ candy คือรดน้ำโตไวมากนะครับเป็นต้นไม้ช่วงแรกๆนะฮะที่เนี่ยรดน้ำแป๊บเดียวก็โตแล้วนะฮะเนี่ยแป๊บเดียวต้นใหญ่ออกนะฮะโตเต็มวัยถ้าไปเทียบกับต้นใหม่ๆก็อย่างที่บอกนะครับว่า ก็โตยากนะฮะก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ย พอเราวางเมล็ดนะฮะก็ไม่ได้มีขึ้นเลยนะฮะว่าแบบเฮ้ย เออแบบวางไม่เสียเมล็ดนะอะไรประมาณนั้นนะฮะเออเนี่ยก็ไม่มีอะไรขึ้นแสดงว่าเกมเขาเอา skill นั้นออก ที่เอาออกผมคิดว่าน่าจะแก้ไม่ได้นะ เพราะเหมือนเคยแก้ไปรอบนึงแล้วเอากลับมาก็ทำได้เหมือนเดิม
สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ แรคคูน Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะอ่ะหรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่า skill มันหายไปแล้วนะครับ เออ skill การแบบวางแล้วไม่เสียเมล็ด แสดงว่าเขาทำไม่ได้นะครับ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ครีมเก็บกันว่า เออ ความสามารถเนี่ยมันใช่ครีมจริงๆใช่ไหมนะครับ อ่า นี่ฮะเขาเขียนฮะ เห็นไหม เออ ก็คือผมไม่เสียครีม เห็นไหม ครีมก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้า เหมือนเดิม ซึ่งนี่อีกแล้วนะฮะ ลัคกี้ <laughs> แต่ถามว่าดี อุ๊ย อุ๊ย ติดดีมากเลยอะเนี่ย นี่ผมแค่หกตัวเองนะ ติดสองอันติดเลยนะ ถามว่าดีไหม ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากทำต้นใหญ่กันละกัน จะได้ประหยัดครีม เห็นไหมฮะ เออ เนี่ย ดูดิฮะ ครีมไม่เสีย สามอันติดนะฮะ อ่ะ ครีมไม่เสีย ก็จะประหยัดครีมมากขึ้นในการเก็บทำ ใครอยากทำต้นใหญ่ๆก็ไม่ต้องมาเสียเวลาคราฟให้มันเหนื่อยเนาะ เออ เนี่ย ถ้ายิ่งใส่แบบแปดตัวก็บอกเลยว่าแทบไม่ ไม่เสียครีมอะนะ เออ ก็น่าเศร้านะ ที่แบบ เออ มันกลายเป็นแบบ เออ เนี่ยแหละ แสดงว่าเกมอะน่าจะแก้ไม่ได้นะครับ ก็ นะ ก็มาทดลองให้ดูนะ เพราะว่ามีคนถามว่า เอ้ย กระรอกกลับมาแล้วนะครับ ยังทำได้อยู่หรือเปล่านะฮะ ก็นี่เลยฮะ เปลี่ยน skill ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เปลี่ยน skill ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เออ นี่ อันนี้ก็เก็บนะ นี่ฮะ โตไวมากครับ แป๊บเดียวก็โตละ อ่ะ ก็เมล็ดผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเมล็ดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเมล็ดแรกนะฮะ เดี๋ยวรอไว้มี trade ได้ก็เดี๋ยวผมแจกกันละกันนะ คนละต้นนะ เออ คนละต้นก็ได้ประมาณร้อยกว่าคนน่ะนะ ใครเป็นผู้โชคดีนะครับผมนะ อ่ะ ก่อนที่จะไปนะครับ มีอีกหนึ่งบั๊กนะฮะ ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะฮะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้าเป็ดขาวนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะ เออ แต่คิดว่าน่าจะแก้ไปแล้วนะฮะ มันจะเป็นไข่ระดับแร ซึ่งหาไม่ได้แล้วนะ หรือหาได้เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะหาไม่ได้แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน นะ อ่ะ ยัง ยังหาได้อยู่ นี่ฮะ คือเจ้าไข่ใบนี้เลย ที่จะ drop เจ้านกตัวนี้ฮะ อ่า นกขาวตัวนี้นะ คือถามว่านกขาวตัวเนี้ยมัน bug ยังไงนะฮะ นกขาวตัวเนี้ยความสามารถของเขาก็คือเมื่อเวลาเราใช้ shovel นะฮะในการขุดเนี่ย เราจะได้เมล็ดต้นนั้นเนี่ยกลับคืนมานะ แล้วมันเกิด bug นะฮะ เกิด bug อยู่หนึ่งอย่างก็คือตอนที่แบบเราเนี่ยเอาที่ขุดนะ เนี่ยเจ้า shovel
เฮ้ย ผล candy ยักษ์ ไปขโมยผลดีกว่า อึ๊บ โอ้ Robux หมด ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาถูกต้องมารุช็อปโนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ สนใจสามารถทักแฟนเพจไปสอบถามมารุช็อปโนหนึ่งได้เลย Robux ราคาถูกที่สุดนะครับผม ไปจัดกันได้เลยครับที่มารุช็อปครับ
เรานะครับเอาเจ้า shovel นะฮะ หรือว่าที่ขุดเนี่ยไปทุบนะ อ่าผล ไม่ใช่ต้นนะครับนะ ไม่ใช่ต้นไม้ทุบแค่ผลนะ คือมันเกิด bug กับต้น อ่า อ่า ต้น bone เนาะ อ่า bone blossom นะฮะ หรือว่าต้นกระดูกใหม่ที่แบบ เฮ้ย คือทั้งๆที่ quest มันเพิ่งมาแบบวันเดียวอะแบบเพิ่งอัปเดตมาแบบคนมีต้น bone blossom แบบเต็มแบบสวนเลยอะที่มันทำได้ก็เพราะว่าเจ้านกตัวขาวนั่นแหละครับเนาะ ก็คือเขาเอาอันเนี้ยไปทุบเนี่ย ทุบแบบเนี้ยนะฮะ แล้วพอทุบไปเรื่อยๆนะครับ เมล็ด bone blossom มันก็เด้งมานะ ซึ่งผมไม่ทันนะ ซึ่งตรงนี้ไม่ทันจริงๆนะครับ ก็รู้ข่าวช้าไปแล้วก็คือเกมไม่ได้แล้ว แต่ก็เดี๋ยวรอนะ ทุกคนเตรียมความพร้อมนะฮะ เตรียมเจ้านกอันนี้ไว้ แปด ตัวนะฮะ เออ เตรียมไว้ เพราะว่าผมไม่ชัวร์ว่าตอนเนี้ยมัน อ่า เกมเขาเอา skill กลับมาหรือยัง แล้วมันยังทำได้ไหม อ่ะ จะเป็นไข่อันนี้เลยนะฮะ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์นะฮะ อืม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฝักไปสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อยาก อยากรู้ว่าแก้หรือยังนะฮะ มาทุกคน ห้า สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับผม ปึ้ม ปึ้ม ยิงอีก ปึ้ม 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 <laughs> ยิงอีก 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 เรียบร้อยนะฮะ ขึ้น ready ละ ไป ปึ๊บ มา โอ้โห ได้เลยฮะ ใบแรก <laughs> ใบแรกก็ออกมาเลยนะ เจ้านกตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าเขาแก้ความสามารถไปหรือยังนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็มีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่า เฮ้ย เกมเขาเอากลับมาคล้ายๆเหมือนกระรอกที่ทำรอบสองได้ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อน อย่าบอกนะ <laughs> นะฮะ ก็เรียกได้ว่านี่ฮะ เอ้า เฮ้ย ไม่มี skill เดินได้ไงอะ งง <laughs> เออ เป็นระดับ common นะที่หาได้ทุกคนเลยนะ อืม เดี๋ยวผมหาเก็บไว้ แปด ตัวดีกว่า <laughs> เผื่อแบบของดีออกนะ เออ เผื่อเอากลับมาแล้วใช้ได้ไง ผมหาเก็บไว้ แปด ตัวดีกว่านะครับ ก็ไม่ต้องทุบ ไม่ต้องทุบต้นนะ ทุบแค่ผลนะฮะ ถ้า skill เดิมกลับมา มีโอกาสได้เมล็ดกลับมานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ